ล่าสุดบิ๊กโจ๊กแยมแจ้งข้อหาคดีน้องต่ออย่างน้อยสองคน พลตำรวจตรีบุญฤทธิ์รอดมารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเดินทางมาที่สภ.บางหลวงประชุมร่วมกับพลตำรวจตรีจักริด เครือสุนทรวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและตำรวจชุดสืบสวน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐมแพทย์จากโรงพยาบาลบางเลนและนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อผ่านไปกว่าสามชั่วโมงยังไม่มีใครออกมาจากห้องประชุมจากการพูดคุยกับนายพุทธพ่อของน้องต่อเล่าว่ารู้สึกเริ่มเบื่อตำรวจรับตัวไปสอบปากคำทุกวันถามซ้ำๆคำถามเดิมๆถึงวันนี้เวลาผ่านไปสิบเจ็ดวันตัวเองไม่ได้ไปทำงานเลยโชคดีที่ทางโรงงานยังเข้าใจว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจึงอนุญาตให้ลาหยุดได้สามสิบวัน ขณะเดียวกันอาจารย์เจพร้อมกำนันตำบลหินมูลและผู้นำชุมชนเดินเข้าไปบริเวณข้างบ้านของนายพุทธและนางสาวนิ่มพ่อและแม่ของน้องต่อซึ่งเป็นพงหญ้าหนาทึบและเป็นคลองสาธารณะโดยให้นายพุทธจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ช่วยค้นหาลูกชายที่หายไปและคณะก็เดินเท้าเข้าไปค้นหาใช้เวลากว่าสองชั่วโมงไม่พบอะไรที่จะไปสู่การพบเด็กที่หายไปพบเพียงผ้าอ้อมเด็กและกระดูกสุนัขตาย ล่าสุดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเดินทางมาที่สภ.บางหลวงเพื่อติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องพร้อมเปิดเผยว่าวันนี้แม่เด็กยอมรับแล้วว่า ชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริงแต่ยังปิดบังอะไรบางอย่างจะให้ตำรวจเค้นสอบให้ชัดๆอีกครั้งส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาขณะนี้พบการกระทำความผิดทางอาญาบางส่วนและจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อยสองคนแต่ไม่ใช่แม่เด็กโดยพบการกระทำความผิดส่วนไหนก็จะแจ้งความดำเนินคดีในส่วนนั้น วันนี้หากทุกอย่างพร้อมจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อยสองคนส่วนจะจบเมื่อไหร่ขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกนิดต้องเอาความจริงออกมาให้ได้เพราะน้ำหนักทั้งหมดอยู่กับแม่คนเดียว ล่าสุดนิ่มสารภาพแล้วโกหกเรื่องลูกไม่มีชายเสื้อเหลืองน้องต่อไม่ได้ถูกลักพาตัว บิ๊กโจ๊กมาสภ.บางหลวงรอบสองเผยนิ่มยอมรับให้การเท็จไม่มีชายเสื้อเหลืองเท่ากับเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัว แต่ไม่ยอมบอกว่าเด็กไปอยู่ที่ไหน ที่สภ.บางหลวงพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรได้เดินทางมาคลี่คลายคดีของน้องต่อที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยอีกครั้งหลังจากมาครั้งแรกช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมาพลตำรวจโทสุรเชษฐ์เผยว่าจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนภาคเจ็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมสภ.บางหลวงเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ็ดและเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นครปฐม ได้ร่วมสอบปากคำแม่เด็กพบการกระทำผิดทางอาญาบางส่วนซึ่งนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของผู้กระทำความผิดนั้น วันนี้หากพบการกระทำความผิดทางอาญาส่วนไหนจะดำเนินคดีในส่วนนั้น ส่วนเด็กตอนนี้ก็ยังไม่พบ จากการสอบปากคำของแม่เด็ก แม่เด็กออกมายอมรับแล้วว่าโกหกเป็นบางประเด็น เจ้าตัวได้ยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองไม่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าแม่ให้การเท็จ และเห็นได้ว่าสิ่งที่พูดไปบางอย่างนั้นเป็นเรื่องโกหก ในวันนี้จะต้องให้พูดความจริงออกมาให้ได้ เพราะคนเป็นแม่ต้องทราบว่าลูกหายไปไหน บิ๊กโจ๊กกล่าวต่อว่าชุดสืบสวนภาคเจ็ดและตำรวจสภ.บางหลวงกำลังไล่ถามในทุกประเด็น น้ำหนักทางคดีอยู่ที่แม่เด็กทั้งหมด แม่เด็กจะต้องทราบว่าเด็กหายไปไหน ตัวแม่เด็กนั่นเองที่จะรู้ ตอนนี้จะให้น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่แม่เด็กคนเดียว วันนี้จะมีการดำเนินคดีอาญากับบุคคลรอบข้างสองคน แต่ไม่ใช่ตัวแม่ เพราะวันนี้ตัวแม่ยังคายความจริงออกมาไม่หมด ซึ่งการทำงานเราใช้วิธีการสอบสวนตามปกติ เจ้าตัวออกมายอมรับเองว่าชายเสื้อเหลืองนั้นไม่มีอยู่จริง ขณะนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใคร เป็นเพียงแค่การแจ้งข้อกล่าวหาเท่านั้น แต่ในเรื่องของการมีชีวิตอยู่หรือไม่ แม่เด็กยังไม่ได้บอก ส่วนเรื่องการอำพรางยังไม่ฟันธง เมื่อเจ้าตัวตอบว่าไม่มีคนใส่เสื้อเหลืองแสดงว่าเด็กไม่ได้ถูกลักพาตัวไป วันนี้ให้น้ำหนักเทไปทางแม่เพียงคนเดียว ล่าสุดอาจารย์เจโพสต์เรื่องเศร้าน้องต่ออาจจะไม่อยู่แล้ว ยังคงเป็นข่าวที่สังคมให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก เพราะต่างก็เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์คล้ายกับคดีของน้องชมพู่บ้านกกอก จากกรณีการหายตัวไปของเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อวัยแปดเดือน หายไปอย่างปริศนาจากบ้านพักหมู่ที่หกตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนับว่าเป็นเวลาสิบหกวันแล้ว ยังไร้วี่แวว หรือเบาะแสของน้องต่อว่าหายไปอย่างไร หรือใครอุ้มไป ล่าสุด มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิประบุว่าอาจารย์เจ โพสต์เรื่องเศร้า น้องต่ออาจจะไม่อยู่แล้ว เรื่องนี้ต้องดู แฮชแท็ก น้องต่อ แฮชแท็ก น้องต่อแปดเดือนหายปริศนา แฮชแท็ก น้องต่อถูกลักพาตัว โดยในคลิประบุโพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าจักรินทร์รังสิมันธนากร ระบุว่าไม่อยากโพสต์แบบนี้เลย ด้วยข่าวดังมากน้องน่าจะจากไปแล้วเมื่อคืน เตรียมทำลายหลักฐานคนในบ้านน่าจะรู้ดี คนให้เงินให้ทองรู้จักกับคนในบ้านดียกเว้น คนที่เข้ามาจ้างวาน ไม่ใช่คนพื้นที่ เคลียร์คดี ยี่สิบห้า นี้ครับ ความรู้สึกตัวเองเท่านั้นครับ แต่ก็หวังว่าความรู้สึกนี้จะไม่เป็นจริง ขอให้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกไม่ใช่เรื่องจริง หลังจากโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก เช่นเอาจริงๆ ลางสังหรณ์เราเป็นนั้น กลัวน้องจะไม่อยู่แล้วเหมือนเจอน้องชมพู่ เจออีกทีก็เป็นจุดๆๆ ไหนทีแรกบอกอยู่ไง ไม่เคยเชื่อใครเลยแม้แต่คนเดียว หมอทั้งหลาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน้องชมพู่สามวันยังไม่รอดเลย นี่สิบกว่าวันจะรอดหรอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราคิดว่าน้องต่อยังไม่เป็นอะไรค่ะ อาจจะมีคนเลี้ยงอยู่ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และขอให้ค้นหาน้องต่อให้เจอ ล่าสุดเปิดข้อหาที่พุทธได้รับหลังตำรวจเตรียมดำเนินคดี ล่าสุด ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จังหวัดนครปฐมมาช่วยกันค้นหาบริเวณแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับจุดที่นายหรั่งมาชี้ว่าเอาน้องต่อมาทิ้งไว้ หาสักพัก ทีมก็พบแพมเพิร์สเด็กที่ใช้แล้ว อยู่ข้างแหล่งน้ำ ขณะเดียวกันทางนายพุทธและนางสาวนิ่ม เมื่อทราบข่าวได้ขี่รถจักรยานยนต์มาดู ด้วยนางสาวนิ่มยืนยันอย่างมั่นใจ ว่าแพมเพิร์สผืนนี้ไม่ใช่ของน้องต่อ เพราะน้องต่อใช้แพมเพิร์สขนาดไซส์ เอ็ม แต่ที่พบเจอนี้มีขนาดใหญ่กว่า พร้อมแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าไม่ใช่ของลูกตนอย่างแน่นอน แต่ในการปฏิบัติการค้นหาทางน้ำของเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการกันไปอย่างต่อเนื่อง โดยนิ่มเผยว่าตอนแรกก็รู้สึกดี จึงรีบมาดูแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ ล่าสุดรายการดังได้เผยข้อมูลสำคัญ ซึ่งได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เผยว่าสัปดาห์หน้า พุทธอาจจะถูกดำเนินคดี ไม่ได้เกี่ยวกับที่เด็กหาย แต่จะถูกดำเนินคดีข้อหาเป็นธุระจัดหา หรือชักพาไปซึ่งบุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณี ล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับป้าของนายหรั่งเปิดเผยว่านายหรั่งเคยประสบอุบัติเหตุตอนอายุแปดขวบ โดนรถชน ได้รับบาดเจ็บ กระทบกระเทือนทางสมองแต่พ่อกับแม่ไม่มีเงินไม่ได้พาไปรักษาทางสมอง ทำให้นายหรั่งกลายเป็นคนสติไม่ดีตั้งแต่ตอนนั้น สำหรับพฤติกรรมของนายหรั่งบางวันจะมีอาการคลั่ง เอาไม้ขว้างบ้านชาวบ้านไปทั่ว จนภายหลังพ่อกับแม่ก็ทิ้งไปอยู่ที่อื่น ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครดูแล นายหรั่งจึงอยู่เพียงลำพัง มีเพียงตนคนเดียวที่บ้านอยู่ติดกัน คอยให้ข้าวให้น้ำอยู่ตลอด ส่วนข้อมูลที่นายหรั่งให้ปากคำกับตำรวจว่าเป็นคนอุ้มเด็ก ส่วนตัวคิดว่าไม่เป็นความจริง เชื่อถือไม่ได้ เพราะนายหรั่งชอบพูดจาเพ้อเจ้อ พูดไปเรื่อย อีกทั้งในวันเกิดเหตุ ห้า กุมภาพันธ์ นายหรั่งไปกินเหล้ากับเพื่อน ในหมู่บ้านตั้งแต่เช้า และในวันดังกล่าวนายหรั่งใส่เสื้อสีน้ำเงินไม่ได้ใส่เสื้อสีเหลือง ซึ่งในวันเกิดเหตุยังมีชาวบ้านไปถามนายหรั่งว่าเอาเด็กไปหรือเปล่า วันนั้นนายหรั่งยังยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง ต่อมาตำรวจสภ.บางหลวงพาตัวนายพุทธและนางสาวนิ่มออกจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่งจังหวัดปทุมธานี โดยพาออกประตูหลังของตัวอาคาร ซึ่งสามารถเข้าออกได้เฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้น ก่อนพาตัวขึ้นรถตู้ของตำรวจสภ.บางหลวง เดินทางออกจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง โดยตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดของการนำตัวพ่อเด็กและแม่เด็กเข้าเครื่องจับเท็จ เนื่องจากเกรงว่าจะกระทบต่อรูปคดี จึงยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าเข้าเครื่องจับเท็จครบทั้งนายพุทธและนางสาวนิ่มหรือ